ทำไรทอง ทองทำไร ทองขุดอะไรลูก ทองทำอะไร หาอะไรนะลูก หาจิ้งหรีดไง ขุดลึกขนาดนั้นหาจิ้งหรีดไง หาอะไรกินอ่ะ ขุดบ่อบาดาลปะนะ ฮะ ขุดบ่อบาดาลไง ขุดลึกขนาดนั้นอ่ะ หันหน้ามานี่ดิ ทอง ทอง หันหน้ามา มุดเอาอะไรล่ะ ทอง ทองเอ้ย แล้วสามตัวนี้ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรลูก หืม หมดที่จะนอนแล้วไงมันนอนทับแม่นะ หมดที่จะนอนแล้วเหรอ ไม่อ้อนแม่กินนมดิ หิวแล้วดิ แม่ไม่ยอมไม่กินนมเลยไง อ่ะบังคับเขา บอกดิแม่หนูหิวนมบอกนะ แม่หนูหิวนม อืมหิวจัด ข้าวก็เพิ่งกินไปหิวอีกแล้ว หมูแดงนอนดีๆให้ลูกกินนมดีๆลูก ข้อดีของการที่มีลูกน้อยนะครับ ก็ ลูกก็จะได้กินนม ได้ ดีขึ้นครับ ไม่ต้องมาแย่งหลายตัว แต่ข้อเสียก็มีครับ รายได้ลดลงครับ แต่ก็นะครับก็ถ้ามีลูกน้อยก็หมูก็จะสมบูรณ์ครับ ลูกหมูก็จะสมบูรณ์ ไม่ค่อยได้แย่งกันกินนม อันนี้ขุดทำอะไรอีกหมูเนี่ย อันนี้แม่ท้องครับ แม่ท้องเดือนกว่าๆแล้ว ต้นเดือนหน้าก็ได้สองเดือน นี่น้องหมูนิ่มครับ ป่าเลือดผสม หมูดำภูพานลูกผสมครับ แล้วก็ เหมยซานผสมดูหลอก อันนี้ก็ตัวเมียล้วนนะครับ สามตัวก็คัดไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ก็นำเข้ามาครับ นำเข้ามาตั้งแต่เขาอายุเดือนกว่าๆ จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ก็จะได้สาม นี่ก็ได้อายุสามเดือนแล้วครับเนี่ย ก็ ตัวใหญ่อยู่ครับ กินเก่งครับ สมบูรณ์ แต่ร้องเสียงดังครับ นี่ก็จะคัดไว้เป็นแม่พันธุ์ไว้ให้เจ้าทองทับครับ ในคอกก็มีเจ้าทองเป็นพ่อพันธุ์ตัวเดียว นี่ก็ผสมกับเจ้าทองไปแล้วได้เดือนกว่าๆแล้ว เจ้าสามตัวนี้ก็ทายาทเจ้าทองครับ ตัวผู้ล้วนครับ สมบูรณ์ดี พาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าหมูอูดครับ เพศเมียอายุสามเดือน ลูกของน้องหมูนิ่มครับ ผู้รอดชีวิตจากยุงกัด เพียงตัวเดียว กินเก่งครับ กินเยอะด้วยตัวเดียวเนี่ย ท้องใหญ่จังอะอุด ท้องใหญ่จัง ในสระไม่มีแหนแล้วครับ เจอปลาแรดกับปลาทับทิมกินหมดไปแล้ว ไม่เหลือแหนแล้วครับ ดูปลาครับ ปลาแรดเริ่มตัวใหญ่แล้วครับ ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ ช่วงนี้น้ำขุ่นครับฝนตกใส่ เดี๋ยวจะอีกสักพักก็จะปิดมุ้งแล้วครับเนี่ยก็จะปิดมุ้งแล้วยุงเยอะมาก เดี๋ยวก่อนปิดมุ้งก็จะจุดยากันยุงให้ ทอง ทอง เอามุมหล่อๆสักมุมดิลูก ทองเอ้ยมัวแต่ขุดอยู่นั่นน่ะขุดเอาอะไรเนี่ย หืม ก็เป็นการรีแลกซ์ของเขานะครับ ก็ คอกดินก็จะ ข้อดีก็ประมาณนี้ครับ หมูได้รีแลกซ์ ได้คลายเครียดของมัน ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากช่องพี่ทองหมูป่าหมูดำด้วยนะครับ